การค้นหาตัวเอง มันเป็นเรื่องที่หายาก หลายๆคนสิบ่รู้จักตัวเอง แล้วก็สิบ่เห็นตัวเอง สิเห็นแต่ผู้อื่น แล้วก็แล่นตามผู้อื่น ไผเฮ็ดหยังก็เฮ็ดคือกัน นี่คือเราเห็นแต่ผู้อื่นเราบ่ได้เห็นตัวเอง เพราะฉะนั้นมีโอกาส มีหูมีตาแล้ว ผู้ที่ควรจะเบิ่งก็คือเราต้องเห็นตัวเอง ว่าเราเป็นไผ บางอย่างเราอาจจะบ่มักคือหมู่แต่ว่าเราก็ต้องเฮ็ดคือหมู่ บางอย่างเราอาจสิบ่มักคือหมู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องค้นหาตัวเองให้มันเจอ เราต้องค้นหาความสามารถของเรา ว่าความสามารถเราถนัดเรื่องใด เป็นจั่งใด เพราะว่าโลกเราอยู่นี่มันกว้าง มันกว้างใหญ่ไพศาลโลกเราอยู่นี่ มันหลากหลายมุมมอง หลากหลายการจินตนาการ ศิลปะ อันนี้คือปลวกมันเฮ็ดศิลปะ การเฮ็ดห้องน้ำดิน มันเย็นสบายครับ การที่มีชีวิตเป็นของตัวเองนี่มันแสนสุดแสนที่จะสบายครับ บ่ต้องไปแล่นตามกระแสบ่ต้องไปแล่นตามสังคมครับ ส่ำนี้ก็เพียงพอแล้ว เราบ่มีหมอน เราก็ปลูกบักต้นบักงิ้ว สองปีเขาก็เป็นหน่วยครับ เดี๋ยวก็มีนุ่นให้เรายัดเสื่อยัดหมอน นอนสบาย ถ้าจะไปแล่นตามสังคมตามชีวิตคนอื่นนั่น มันตามบ่ทันดอกครับ เพราะฉะนั้นเราต้องค้นหาตัวเองให้มันเจอ เดี๋ยวผลผลิตเฮาก็สุกครับ เดี๋ยวเฮาก็จะได้กินหวานๆ ถ้าเฮาได้ลงมือเอง เพราะว่าสังคมเฮานี่มันยากนำความเป็นอยู่ เพราะว่าเฮาอยู่ยาก ถ้าเฮาอยู่ง่ายนั่น มันบ่มีอิหยังยาก